สวัสดีครับวันนี้น้องแป้งพาลูกค้ามาชมเป็นตัวของ m a ด้าสนะคะเครื่อง1.3ตัว SP Sport นะคะวันนี้มีตัวของทรงแฮชแบกมาให้ลูกค้าชมนะะพี่เป็นตัวรถสีดำนะคะรถปีคันนี้2022นะะพี่และที่สำคัญนะคะตัวนี้เลขไม่ใช้งานแค่หลักหมื่นเองพี่ วันนี้ออกรถกับน้องแป้งนำแบงค์สิบมาแค่หนึ่งแบงค์นะคะตัวนี้รับส่วนลดสูงสุดหนึ่งแสนบาทวันนี้เหลือราคาพิเศษให้ราคาเพียงสี่แสนกว่าบาทค่ะถ้าลูกค้าจะไฟแนนซ์เครด,ดิีฟรีดวาวน์่อนไขถเพื่อมาณ์นเจ็ดพันกว่าบาทนะคะแต่ถ้าลูกค้าไม่มีคิตออกได้เหมือนกันแต่อาจจะใช้เงินดาวน์ด้วยนิดนึงประมาณนี้ค่ะเดี๋ยววันนี้น้องแป้งพาลูกค้ามาชมออปชันคร่าวๆกันนะคะว่าตัวนี้มีออปชันตัวไหนบ้างนะคะพี่เดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะคะ ตัวของทรงรถของเรานะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวของทรงแฮทแบกคาประตูคันเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะหาที่จอดง่ายแล้วทีบ่บอกไว้เลยว่าเป็นทรงสปอร์ตเลยนะคะ mm hmm. วดไวลงัวรุ่นนะคะพี่ตัวนี้ซื้อไปไม่ต้องแต่งเพิ่มนะ,ะตัวนี้น้องหลอกมาแต่ศูนย์โรงงานเลยนะ,ะพี่สำหรับตัวของมาด้าสองคันนี้นะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวของรอบคันคันนี้เลยเดี๋ยวพาไปชมด้านหน้ากันนะคะว่ามีออปชั่นอะไรบ้างนะคะสำหรับตัวของมาด้าสองคันนี้นะ,ะพี่นะ ด้านหน้าตรงของเราตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวของกระจังหน้าเงากระจังหน้าดำเงานะคะโลโก้ของมาด้านะคะตัวนี้นะและที่สําคัญนะคะตัวนี้ก็ติดสกเกิร์ตให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วเป็นตัวสีดำนะคะติดสกเกิร์ตสีแดงตัดตัวสีดํามาให้เลยนะคะตัวนี้นะมาพร้อมกันกับไฟหน้ามาจากศูนย์โรงงานนะคะไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลยแล้วก็ด้านข้าง,งเราก็จะมีไฟเดย์ทาม running light เล็กๆให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ที่สําคัญถ้าเป็นตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะเพราะว่าเห็นเขาแจ้งว่าตัวนี้เป็นตัวที่ไฟด้านหน้าสว่างแล้วนะคะจะไม่มีไฟตัดหมอกมานะพี่นะส่วนต่อมาของเราก็จะเป็นตัวของแม็กที่มาจากส่วนโรงงานนะคะตัวนี้แม็กอร่อยตัวสีดําเงานะคะตัวนี้นะขอประมาณหนึ่งแปดห้านะคะอ่าสิบห้าเลยนะพี่สำหรับตัวแม็กตัวนี้นะคะมาพร้อมกันกับตัวกระจกมองข้างของเรากระจกมองข้างจะเป็นตัวสีดํามากับ สีมากับตัวรถเลยนะคะแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวติดกับกับตัวกระจกมองข้างให้เลยนะคะด้าน,นข้างของเราตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวของประตูแบบคีย์เลสนะคะก็ถ้าสุว่ากุญแจอยู่ใ,ใกล้ลูกค้าก็สามารถเปิดประตูได้เลยหรือว่าล็อกประตูได้เลยนะคะตัวนี้นะหรือว่าถ้าตัวนี้แบบโหมดก็สามารถเปิดตรงนี้แล้วก็เสียบตัวนี้ไข่ใช้งานได้ปกติเลยนะคะและที่สําคัญตัวนี้ติด คิวการสั่์มาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วแล้วบอกเลยว่าซื้อไปก็คือจบเลยไม่ต้องแต่เพิ่มเหมือนที่น้องแจ้งนะคะตัวนี้ด้านหลังของเราก็นี่ไฟท้ายของเราก็จะเป็นไฟท้ายแบบโปรเจคเตอร์เลยนะคะแล้วก็จะมีตัวของสปอยเลอร์หลังสีดำมาให้ลูกค้าเท่ๆเลยนะคะแล้วก็มีครีบฉลามสีดำให้ไฟเลี้ยเอ่อไฟเบกรกดวงที่3มก็คือติดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ และตัวนี้ถ้าเป็นตัวของมาด้า2โฉมนี้นะคะ mm hmm. ก็จะมีเซนเซอร์ให้ลูกค้า4จุดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยส่วนด้านหลังของเราตัวนี้ก็คือมีสปอยเลอร์หลังให้นะคะแล้วก็แต่งสเกิรต์ตท่อคู่หลอกให้ลูกค้านะคะทอคู่จริงก็จะอยู่ข้างล่างนะคะแต่ว่าตัวนี้จะไม่มีเสียง ท่อแต่งนะคะพี่เป็นท่อเดิมเลยเครื่องเดิมเลยนะคะจัดไฟแนนซ์ได้ปกติเลยนะ๊ะพี่นะตัวนี้แตกสเกิร์ตด้านหลังให้ท่อพู่แถบสีแดงตัดกับตัวรถสีดําให้หล่อเลยนะคะเป็นทรงตัวของท่าประตูนะคะและที่สําคัญตัวนี้มาจากศูนย์โรงงานก็จะมีกล้องถอยมาติดมากับตัวรถให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ,นนะเดี๋ยวน้องพาไปชมข้างในกันนะพี่นะว่าออปชั่นตัวนี้เป็นมีอะไรบ้างนะคะไปชมกันแล้วก็ส่วนตัวของด้านหลังของเราตัวนี้ก็คือจะเป็นที่ ปัฝนนะคะแล้วก็จะมีตัวไล่ฟ้าให้ด้านหลังนะคะตัวนี้นะ,ะ mm hmm. เดี๋ยวพาชมด้านในกันนะคะพี่ว่าตัวนี้ด้านในเป็นยังไงบ้างนะคะ mm hmm. มาในส่วนของตัวด้านในของเรานะคะ mm hmm. ด้านในของเราก็จะเป็นตัวของกระจกแบบออโต้ hmm. เลยนะคะ เอ้เป็นกระจกแบบไฟฟ้าแล้วก็ทางด้านคนขับก็จะเป็นแบบออโต้นะคะตัวน,นี้ก็คือจะเป็นที่ปรับกระจกตัวน,นี้ก็เป็นทางด้านซ้ายอันนี้ทางด้านขวานะคะลูกค้าก็หมุนแล้วก็ปรับได้เลยที่ล็อกกระจกนะคะตัวนี้นะ,ะเปิดปิดรถล็อกกระจกนะคะตัวนี้ส่วนด้านข้างของเราก็จะเป็นส่วนสามารถก็จะเป็นโทนของปพลสติกส่วนตรงนี้ของทางด้านจากหูรอก็จะเป็นของหน ắng, ังสังเคราะห์เลยนะคะตัวนี้นะสามารถใส,เส่เศษลงเศษเหรียญหรือว่าใส่แกนุนมก็น้ำได้ปกติเลยนะคะ มาส่วนตัวของด้านในกันจริงๆเลยด้านในของเราก็จะเป็นเบาะหนังคุมโทนสีดําให้นะคะแต่ว่าตัวนี้ก็คือแท็กได้ของเราก็จะเป็นตัวสีขาวได้ขาวนะคะตัดกับเบาะสีดํานะคะพลรงมันติฟังก์ชัน่นแอร์ของตัวมาด้านิยมอยู่แล้วก็วคมือนจะเป็นตัวของทรงบวงกลมเลยนะคะตัวนี้พลังมัลติฟังก์ชันมีจอทัชสกรีนให้เหมือนเดิมเลยแล้วก็มีกล้องถอยดีกับสุตรโรงงานนะคะเกียร์ออโต้ค่ะส่วนใครที่แบบไม่สะดวกแบบ ัสกีนก็มีปุ่มปุตัวนี้หมุนได้เลยนะคะตัวนี้ของเราก็เพิ่งออกใหม่มาเลยนะคะตัวนี้นะเป็นที่แบบเป็นตัวขอบนะคะก็จะมีเป็นที่ปรับเบาะแบบไฟฟ้าเลยนะคะแล้วก็มาส่วนหางออปชันด้านในของเรานะคะตัวนี้เป็นจอทัชสกรีนให้ตัวนี้แล้วก็จะมีเสริมเป็นที่จะเป็นตัวเสริมของไวเลสชาร์จให้เลยนะคะตัวนี้นะสำหรับใครที่แบบ ไม่สะดวกแบบใช้สายนะคะตัวนี้ก็คือจะมีไวเลสชาร์จให้ไม่หลุดนะคะพี่นะสามารถวางแล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็ที่เสียบสาย usb นะคะจตัวนี้ก็จะรองรับ apple carplay นอคอยต้ปกติของเราเลยนะคะหรือว่าลูกค้าเสียบสาย usb ไปมันก็จะขึ้นแผนที่ให้เราได้ปกติเลยแล้วก็ด้านหน้าของเราจะคุมโทนเป็นตัวสีดํานะคะส่วนลําโพงมีคู่หน้าให้2คู่นะคะลำโพงของะะเราก็จะเป็นอมวิวเตอร์นะคะสคู่ด้านหน้าให้ แล้วก็ตรงนี้เป็นแอร์ตรงนี้ก็จะเป็นแถบยาวแบบหนังสังเคราะหให้นะคะแล้วก็พลาสติกด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นแถบแอร์ส่วน3มจุดของเราก็จะเป็นแบบวงกมลมวงกลมของสไตล์ของมาด้าสอยู่แล้วนะคะตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูในโซนของทางด้านของผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ<น>ถ้าเป็นตัวของมาด้าสองข้อเสียของน้องก็คือด้านหลังก็ต้องรับให้ได้นะคะก็คือด้านหลังอาจจะไม่เอนเบาได้นะคะก็คือแต่ว่านั่งสบายอยู่นะคะ ด้านหลังของเราควงขวางนะคะพี่นะมันจุได้ประมาณ4-5คนนะคะตัวนี้แล้วก็ที่ใส่ของนะคะส่วนด้านหลังที่ใส่แก้วน้ําที่ใส่ขวดน้ําใช้ได้ปกติเลยนะคะตัวนี้ส่วนของทางน้ำหลังเป็นตัวสีดําเงาเหมือนกันเลยถ้าลูกค้าคนไหนสนใจอยากสอบถามข้อมูลเงื่อนไขรถคันนี้นะคะสามารถทักเข้ามาได้เลยที่แอด 999G หรือโทรมาที่0612307987นองแป้งสามเหลี่ยมออโต้ค่ะ